กดไลค์ กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
สวัสดีค่ะ ลูกเพจค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นนี้นะคะ เป็น Hand Spinner นะคะ มันคือของเล่นที่เรานิยมกันมากนะคะ ก็คือตัวหมุนคลายเครียดนะคะสำหรับคนที่มืออยู่ไม่นิ่งนะคะ อันนี้เราก็เคยใช้เล่นแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีขาว ก็มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรลูกปืนอยู่ สี่อันคือตรงนี้ นี่ นี่ แล้วก็ตรงกลาง วิธีเล่นก็คือจับเอานิ้วโป้งไว้ข้างหลัง นิ้วกลางไว้ข้างหน้า เสร็จแล้วก็ใช้มือนี่ หมุน จะเป็นแบบนี้ นี่คือท่าเบสิกนะคะ อันนี้คือเบสิกอีกเช่นเคยเราก็จะไปดูคุณภาพกันว่าเหมาะสมกับราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทหรือเปล่า ก็จะมาจับเวลากันดูนะคะว่ามันใช้เวลาหมุนแบบนี้ ได้กี่วิหรือกี่นาที โอเค สาม หนึ่ง ได้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ความยากลำดับที่หนึ่งก็คือเราก็จะตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็หมุน ไปดูกันเลยว่าทำได้หรือเปล่า สอง มันอยู่กับที่ได้ เลเวลหนึ่งถือว่าผ่านนะคะ ถือว่าอะไรไม่ผ่าน เราไปดูท่าที่หนึ่งกันเลย คือท่า พื้นฐานเบสิกไป นี่คือท่าพื้นฐานนะคะ เบสิกมาก ท่าเบสิกท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่านี้ ท่าที่สี่ ท่านี้แบบง่ายมาก ท่าที่ห้า ท่าที่หก ท่านี้มันจะติดผมนะคะ ท่าสุดท้าย แค่นี้ สลับมือซ้ายมือขวา
เสร็จเร็ว ทานมาทานนี้เลย
ทำไม่ได้อะ
หมุน
เราจะมาหมุนแข่งกันนะ คะกลับมานี่ จะไม่ต้องหมุนต่อ
โอ้หมุนสองรอบยังแพ้อีกเหรอเนี่ย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะค่ะ บ๊ายบาย
บายปูดู